ถ้าผู้ใดบ่มักก็สิว่าบ่แซ่บเนาะแต่ว่าแอบใส่บักนาวนิดนึง สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจนอีกแล้วในช่อง Jane Thai Isan อีสานกินแซ่บกินแซ่บอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ก็ขอทำตามกระแสนิดนึงเนาะ เอ่อเขาเอิ้นว่าซุปผักลาวเหรอจะว่าผู้ใดพาเฮ็ดเนาะ ก็เลยต้องได้มาเฮ็ดเนาะพอดีไปร้านไทยไปซุปเปอร์มามันได้ผักมาหลายเนาะเราก็เลยสิลองมาเฮ็ดวันนี้ใส่หมูสามชั้นด้วยนะคะแต่พอดีว่ามันไม่มีงาโรยเนาะใส่แต่ถั่วลิสงก็สร้างมันเถาะ ซุปผักเราก็สิกินกับผักคือเก่าเพราะว่านางเผ็ดเนาะก็ต้องมีผักแกล้มผักเคียง มาลงมือกินกันเลยค่ะข้างนอกก็ฝนตกเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ มาจวดกันเลย ขอบคุณทุกคนเด้อที่เข้ามารับชม มาคอมเมนต์หรือว่ากดไลค์ยังให้กับสร้างขอบคุณทุกคนค่ะ คำแรกเก๋ๆ รสชาติโดยรวมอ่ะ มันสิออกคือจั่งแจ่วฮ้อนไหมผู้ใดเคยกินแจ่วฮ้อนบ่ อืม อร่อยนะ หอมถั่วลิสง รสชาติอร่อยแบบ แบบแปลกๆนะ ถ้าผู้ใดบ่มักก็สิว่าบ่แซ่บเนาะแต่ว่าแอบใส่บักนาวนิดนึง หอมถั่วลิสงหอมปลาร้า เลิศนะ เดี๋ยวนี้ เวลาเมนูหยังมาใหม่ๆจั่งซี้ฮิตฮิตจั่งซี้ก็ต้องได้เฮ็ดกิน เมนูนี้ ผู้ใดมักกินผักก็จัดเลยนะจ๊ะ ผมงอเห็นปะ รวบขึ้นบางหัน ก็จังกินนั่น แจ่วฮ้อนอยู่บ้านเฮาแหมก็จังแจ่วฮ้อนภาคอีสานจั่งซี้ จั่งซั้นแหละ ส่งเป็ดปะเนี่ย หมูสามชั้น ถามถึงบ่ได้ตัวเล็กลงมาแล้วเห็นบ่ โมมเลย เห็ดหูหนู ช่วงนี้อิตาลีก็สิฝนตกซุมื้อเนาะเมืองที่เจนอยู่แหม ปลายฝนต้นหนาว เห็นข่าวน้ำท่วมอยู่เมืองไทยแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เสียงเก่าเสียงเดิม เสียงสวรรค์ชั้นเก้ามาแล้ว กินอีกคำหนึ่ง อืม เป็นยังกินไปกินมาคือแซ่บขึ้นแซ่บขึ้น คำสุดท้ายแล้วกันนะคะ